วัสดีค่ะ สวัสดียาม 5:40 นอนกันหมดแล้วแน่ๆแง่ๆ ให้แดคิดถึงครับ คิดถึงครับยังไม่นอนครับ ทำไมยังไม่นอน Hi Hi there สวัสดีค่ะแว็บมา ก่อนจะไปอาบน้ำเข้านอนแว็บมาเผื่อยังใครยังไม่ได้นอนแต่ว่าพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะพรุ่งนี้น่าจะมาไลฟ์อีกรอบค่ะแต่ว่าขอแว็บมาไลฟ์ก่อนวันนี้ สวัสดีค่ะ ใช่มาดึกมากเลย ก็เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับ เพิ่งทำแลบเสร็จพอดีโอ้ทำแลบดึกจัง สวัสดีคิดถึงได้ไหม คิดถึง <coughs> คิดถึงได้ค่ะคิดถึงเยอะ พรุ่งนี้มาดึกไหมน่าจะไม่มากนะคะ Hi แล้วมาไลฟ์ทำไมอ้าว เสียใจอ่ะ อะไรไม่ได้หรอ <laughs> ก็อยากแวบมาก่อนนะ ไข่หวานบอกทีมซีเธอจองยูนิตแซบเหรอ เค้กนิวมาก ฮัลโหล <laughs> มั่ว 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 ฮายังทำงานอยู่เลยโอ้ทำงานดึกจังเลย <coughs> Take care นะคะ เห็นหน้าแล้วชุบหัวใจงับอ๋อ ก้าแวบมาให้ชุบหัวใจ <laughs> มาทุกวันก็ได้รอเสมอโอ้ ตรงนั้นหนาวไหมตรงนี้หนาวมาก ตรงนี้ฝนตกค่ะ ใช่ ขอบคุณที่แวบมานะคะ มีพลังหลังทำแลบเยอะมากๆ เย้ กำลังขับรถกลับบ้านเลย กลับบ้านดึกจัง กลับดีๆนะคะ ขับรถดีๆ เสียดายไม่ได้ซื้อหวย ใช่ค่ะ ไม่ได้ซื้อ คือจะบอกซื้อแต่ว่าซื้อเลขอื่นค่ะ ก็คือให้โชคคนอื่น แต่ว่าตัวเองไม่ถูก คิดถึงมามิงทุกวันเลยอ๋อคิดถึงครับ ขอให้แข็งแรงไม่เจ็บป่วยไม่โดนฝน เหมือนกัน เป็นแบบ choker อะ รอดูคอนเทนต์อำเภอฝางนะมามิง ได้เลยค่ะ รอดูเลยยังไม่ได้ไปถ่าย <laughs> หน้าตาสดใสเหมือน2 ทุ่มมากคุณนา ไม่จริง <laughs> ไม่จริงเลย แค่แก้มแดงเท่านั้นแหละเนี่ยแอบเติมแก้มกับเติมปากก่อนมาไลฟ์จะได้ดูสดใส แต่จริงๆแล้วมันคือ 5 ทุ่ม 40แล้วทุกคนมันคือเวลาที่พวกเราควรจะเข้านอนกันแล้วนะคะ <laughs> คิดถึงยาวอ่ะคิดถึงครับ ช่วงนี้ก็มียุ่งๆบ้างค่ะ แต่ว่ากำลัง plan ที่จะกลับไปเรียนอยู่ค่ะ ใช่ plan ที่จะกลับไปเรียนอยู่ เพราะว่าคิดว่าอาจจะแบบน่าจะสามารถจะสรรเวลาได้มากขึ้นนะอะไรอย่างนี้จากความรู้สึกนะรู้สึกว่าน่าจะทำได้ ก็เลย plan ที่จะกลับไปเรียนอยู่ทีนี้ วันนี้ก็เลยไลน์ไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาว่าแบบเออพรุ่งนี้ว่างไหมจะเข้าไปคุย สรุปอาจารย์ตอบมาว่า คือ sorry I am retired now <laughs> ให้ไปติดต่อคนอื่นแทน นักเรียนก็ไม่มีใครจะเรียนและอาจารย์ก็ไม่อยู่ละ <laughs> เศร้าเกิน สรุปจะได้เรียนให้จบไหมเอ้ย ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะ ให้ครับแก้มแดง แจมแจมอ้วง ทำได้แน่ๆส่งใจให้น้อง สู้ๆกับทั้งการงานและการเรียนเลยนะคะ มามีคนเก่งนั่น <laughs> เข้ามาอวยพรนะ ครับ อาจารย์ก็แก๊สแล้วคือ จะทำอย่างไรดีเอ่ย แก้ม อ้วงแล้วอะทุกคนรู้สึกช่วงนี้ อ้วงนิดนึง ทุกคนสบายดีไหม วันนี้กินข้าวซอยมาเหรออร่อยไหมกินเมื่อวานค่ะอร่อยมากเป็นร้าน เจร้านวีแกนที่แบบ คือเคยสั่งกินแบบสั่งกิน โดยแบบ โดยสั่งกินแต่ไม่เคยไปกินที่ร้านแต่ว่าเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ ได้ไปกินที่ร้านนี้ เป็นครั้งแรกรู้สึกแบบว่าประทับใจมากเพราะว่าข้าวซอย เป็นข้าวซอยวีแกนที่อร่อย อร่อยมากแล้วคือ แบบกินหมดเลยอะปกติจะแบบว่า ก็กินข้าวไม่ค่อยหมดค่ะเพราะว่า กินได้น้อยบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ หรือว่าอิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่ามันแบบ มันอร่อยมากแบบกินหมด แบบหมดเลย ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าหิวด้วยไหมแต่ว่าอร่อยรู้สึกว่าอร่อยเป็นข้าวซอยที่อร่อยแล้วก็ อยากได้พิกัดร้านข้าวซอยมากน่ากินจังร้านที่ไปกิน เป็นชื่อภาษาไทยค่ะ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า เฮ้ยทุกคนอย่าไปแย่งทุกคนอย่าแย่งกินเยอะเลยปะ โอเคถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า eat with vegetable <laughs> แต่เป็นภาษาไทยนะ มาไปกินกับใครบ้างไปกินกับพี่สาวค่ะไปกินกัน กับพี่สาวสองคนเมื่อวาน ใช่พากันไปกินพี่สาวกิน น้ำเงี้ยวก็อร่อยเหมือนกันเป็นน้ำเงี้ยวแบบ วีแกน มามิงมัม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  good girl good girl เก่งมากใช่ต้องร้องเพลงถึงมามิงจะกิน กินข้าวซอยได้ร้องโนโปมัมมัมเปล่าต้องร้องพอดีว่าเมื่อวานร้องเพลงเลยกินเยอะ อย่าพูดเรื่องกินตอนนี้ได้ไหมหิวข้าวโอเค คืออย่างนี้นะ คือตอนแรกอะสั่งน้ำแบบ ไม่ได้คาดหวังเยอะ แต่แบบอุ๊ยเห็นเขามีแบบ นมมะพร้าวปั่นแล้วก็มีนมมะพร้าวปั่นที่แบบหลากหลายรสชาติอย่างเช่นนมมะพร้าวแบบโกโก้นมมะพร้าว อะไรอะ มัทฉะชาเขียวอะไรอย่างงี้แล้วก็อีกอันนึงอะไรม่วงๆไม่รู้ ก็ลองสั่งดูเป็นนมมะพร้าวปั่นมัทฉะชาเขียว สรุปว่าแบบมันอร่อยมากทุกคนมันแบบสั่งแบบหวานน้อยแล้วคือมันไม่หวานแล้วมันแบบหอมกลมกล่อมมันรสชาติเหมือนสาหร่าย <laughs> ใช่แวะมาไลฟ์ค่ะ ใส่แว่นดำด้วยสิลองมัมมัม ใส่ไม่ได้ใส่แว่นอื่นอยู่ โนโปะมัมมัม มัมมัมกูดบอยมันเข้าไหมมันไม่เข้า ใส่แว่นเป็นรอยเลย มันไม่เข้า มันไม่เข้า อย่าหาเล่น ตกลงเป็นมะพร้าวหรือสาหร่ายเป็นมะพร้าวปั่นมัทฉะชาเขียวที่รสชาติเหมือนสาหร่ายอร่อย เนี่ยหิวแล้วในตู้มีแต่เย็นๆถังหูลูมีเหมือนกันจะบอกว่าคือเขาอ่ะก็ให้มาแบบว่า ทำขายใช่ไหมให้มา2 ขวดก็คือ กินจริงกินกินจริงกินจัง2 ขวด กินหมดไปขวดหนึ่งแล้วค่ะ มีแช่อยู่ในตู้เย็นอีกขวด รู้สึกว่ามันก็อร่อยนะทุกคนมันโอเคนะมันไม่ มันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ดี ใช่แบบรสถังหูลู่อย่างเงี้ย แล้วทำไมแว่นเยอะแว่นเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้นะคะเราเป็นที่ขายของค่ะ เรามีทั้ง เครื่องหู อันนี้เป็นเครื่องหูที่ เคยซื้อมาแล้วก็ แบบชอบมากแต่ไม่รู้จะใส่ตอนไหนก็เลยใส่ขึ้น IndyCamp ไปแล้ว ตอนนั้น ซึ่งมันแบบ มันเป็นเครื่องหูที่มันเลิศมาก แบบ มากอะทุกคนดูดิมันแบบ คือ แต่ใส่ตอนนี้มันจะดูเยอะจริงๆนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งแว่นทั้งสร้อย นะคะ นึกว่ามันจะได้ตัวสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไม่ได้ได้ตัว bubble tea หรือเปล่า accessory เยอะมาก ใช่ค่ะบอกเลยว่าทุกคนลองพูดมามิงหยิบออกมา มีหลายอย่าง ถ้ามานั่งตรงนี้จะหมายถึงมี accessory เยอะค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็น โต๊ะ เครื่องแป้งโต๊ะเก็บของ ต่างหูตัวแม่ก็คือใส่ขึ้นไปแล้วนะจ๊ะ เห็นหรือยัง ใส่ขึ้น คอน ที่ไหนนะ Thunder Dome หรือเปล่า ที่ไหนนะ ใช่ไหมอ่ะ คือ มัน 5:52 แล้วพวกเรา เพคะ ก็ต่างหูแบบธรรมดาอันนี้ใส่อยู่บ้านนะคะ <laughs> เดี๋ยวคนหมั่นไส้แหละ <laughs> หรือจะเป็น ผ้าคลุมอ้อแอไหนผ้าคลุมอ้อแออ๋อจะเอาผ้าคลุมอ้อแอเหรอ ครับ ผ้าคลุมอ้อแอเราก็มีหอยละหอย มามิงเก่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 งมามิง <laughs> ไม่รู้ว่าพี่จะร้องเพลงนี้หรือเปล่าแต่หนูร้องให้ค่ะ <laughs> เก่งเก่งทุกคนทุกคนเก่งเก่งมามิงหัวใจทุกคนทุกคน ก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ที่จะมี เครื่องเพชร ก็จะมีเครื่องเพชรแล้วก็จะมี กล่องดวงใจ And this is in Kiboteki Refrain music video. This one I wear this for the school uniform. Yeah. This is like this. Okay. ใช่กล่องดวงใจ กล่องดวงใจลาออกจากวงการแล้ว <laughs> เศร้านิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเป็นความทรงจำที่ดีนะคะพี่โมกิ ฟิลเด็กอ๋อใช่ถูก Yeah. And then this is chain of love Fortune Center Chain of Love มีคอนแทคไหมคอนแทคเลนส์หรอ มีในห้องน้ำค่ะ ทุกคนหมั่นไส้หรือยังอย่าพึ่งนะ I'm just a girl. And then we have this bubble bubble very cute bubble. อ๋อ <laughs> คอนแทค คอนแทคพี่โมกิเหรอ มีหูแมวไหมสตาร์มีจ้ะ คอนแทคพี่โมกิ เราก็รู้ว่าหมายถึงคอนแทคเลนส์ อายตายละ อายเลย ไม่มีค่ะ ไม่มีคอนแทคพี่เขาเลย เคยพิมพ์ไปใน DM พี่เขาก็ไม่เห็นด้วยซ้ำ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เราเป็นเขาเรียกว่าอะไร น้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่เข้าใจอย่างนั้นจริงๆอายมากไม่อยากคุยด้วยเราจะปิดไลฟ์แล้วอาย อายอ่ะ ไม่คุยเรา สายไม่ดี ฮัลโหล ไม่เป็นไรอีก4 นาทีเราก็จะต้องแยกย้ายกันไปเติบ store เรา ไม่เป็นไร โหอย่าขำนะ ใครขำเก็บ5 บาท คนละ5 บาทรวยแหละ And then we have this butterfly, purple, purple butterfly, and then no more talking anymore. No more. And then we have Merry Christmas. Merry Christmas, everyone. Yeah. <laughs> What? Merry Christmas. Okay. Okay. Thank you, everyone. Bye. <laughs> อายแล้วไม่อยากคุยด้วยเรา โอเค ก็คือว่า today นะ Thank you so much for today. ก็มีกำลังใจมาส่งครับ เก็บเงินปลายทางด้วย ทำไมต้องเก็บเงินปลายทางล่ะ แต่กำลังใจน่ะ มีให้กันได้เสมอ เพราะว่ากำลังใจไม่มีที่สิ้นสุดและ มันประเมินค่าไม่ได้ค่ะ และมันให้ได้กันได้เสมอ เพราะฉะนั้น ถึงจะเก็บเงินปลายทางก็ไม่กลัว เพราะว่า มันประเมินค่าไม่ได้ และมันให้กันได้ตลอด ขอบคุณค่ะ Yeah, thank you. Okay, class. That's it for today. Thank you for today. Good time ค่ะ Thank you ค่ะ <laughs> ถูกค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ Thank you. แยกย้ายฝันดีทำงานต่อเนี่ย โอ้ยทำงานอีกเหรอพอแล้ว นอนได้แล้ว ฝันดีค่ะ ส่งกำลังใจให้นะเหนื่อยไหมช่วงนี้ ช่วงนี้โอเคค่ะ โอเคอยู่ เดี๋ยวจะเริ่มละ เดี๋ยวจะเริ่มซ้อมใกล้ๆแล้วแหละ น่าจะต้องเตรียม stage reset ละ ได้ยินมาว่าน่ากลัวอยู่ เพราะฉะนั้น เราต้องสู้เพราะว่าเราเป็น member CGM48 ดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วง <laughs> อะไรนะไหนๆค่ะ เกินเวลาแล้ว บ๊ายบายฝันดีค่ะพักผ่อนเยอะๆเยอะๆนะ เหมือนกันนะ คิดถึงครับ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาแวบเข้ามากันนะคะ แบบมาแบบกองโจรนิดนึง แต่ว่าทุกคนก็มากันเยอะเลย ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีนะคะ ว่าจะมากี่โมงอะไรยังไง ใช่ พรุ่งนี้มีซ้อมด้วย ยังไม่รู้ว่าจะดึกไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ก็อาจจะได้เจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้หรือยังไง เดี๋ยวจะแจ้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มามิ้งเก่งๆเก่งๆมามิ้งมามิ้งเก่งๆ <laughs> ขอให้หลับสนิทหลับสนุกหลับฝันดีขอบคุณค่ะ เที่ยงคืนแล้วด้วย รองานกีฬาสีเจอกันงานกีฬาสีนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกคน take care ดูแลตัวเอง ทำงานก็ขอให้ราบรื่นผ่านไปได้อย่างสบายๆนะคะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> Good night ค่ะ เย้จุ๊บ